ให้หมอกูวิกครับ
เว้น หนึ่ง อยู่ที่นี่ว่าไปเลย อีกนิดนึง เออ เอาพื้นแม่แม่อันนี้มันเป็น
ตบเหล็กซองจี
เดี๋ยวบ่มาบ่ ใช่สัญญา จ้าง
ทางนี้หมูไต่ไฟแหละ
เออนะ
อะไร มันสู้นิ้วกลาง
มันแนวได้ว่าครับ เยี่ยมว่ะ
เออเพิ่นไข่เพิ่นบ่ได้ลงคนเขาเพิ่นมื้อเพิ่นนอน หอมหมูมี
หอมมัดเจ้ายัง
แต่หอมบัว ไม่แต่หอมบัว
หอมอยู่จับแบบ
อีแม่สิบ่ปลุกบ่แม่เฒ่าสิบ่ปลุก
ในลงบ่หอมปุ่นนี่ฮะ
นั่นแหละมันนั่นก็
ป่นก็หล่นนะกันบ่ป่นกันนะ
ข่อยข่อยมาตั้งแต่สี่โมงข่อยข่อยสิมาตอน
เราไม่มีฮะ
อยู่พุ่น
เตาในเฮือนหัน
เหรอ
มี
นี่วันไหน
ที่หน้าสถาน
เออหนาเนาะ
เฮือนเป็นแพ็ค
วัดเอารถจักรออกมา
โอ้แกกล่องเว้ยหัวเว้ย
ก่อน
จากว่างไรนั่นน่ะ
ยังเว้ยเป็นอีกซ้ำเว้ย
โอ้คิวไว้กำลัง โอ้ยอ่ะผู้ใดสู้ตัวนี้
ข้อมูลน้ำตัวนี้
ปุ่มภูเขาไปแล้วก็โอ้ย กันนำบ่เนี่ยเนี่ยติ
เออ
โอ้ใครจะเอามียังเว้ย
นี่ลงเบิ่งเว้ย นี่ลงน้ำเบิ่ง
โอ้ย
ยัง
ไป
ไม่ได้
วัดบันไดกับกู
เอาแม่บัตร
โอ้นักเลงกูเว้ย ให้กูเด้อยังกูขึ้น
มึงหมอดปลาเล็กๆสิกันบ่
ยังติดคาเลย
โอ้ โลกเกียใจภาษาจีนกกซากกกซาก
ไปไปไป
กกซากกก็คอ
เขาแล้ว
คอมาโจ้ตี
โอ้มีเบิดตายาบ่ได้ไปเคยไปไกลนะเว้ย
อืม ยังไว้ไว้ยังไว้ไว้
โอ้มันก็เก่งเนาะกินผักงามเนาะ
ได้ไปบักตุ่ม
มันก็คือใบมันสูบบานนั่นแหละ กินกันเลยนะ
กินกับมันก้อยเฮ็ดปวกคัก
กูลอยนี่ มักเรา
เนี่ยเราบ่ตึกว่าน้ำเด้อ
ใช่
หันแหละหมูทือแหละ
ไม่คือ
แฮะอยู่บ่อนได้นี่เว้ยเด้ คือว่าฮอดเลย
โอ้
แนวไว้ติ
ไปชอบจี
อีสัง
เขาวัดนะว่าอย่างนั้นเลย
เอาอีสัง
เขามันก็มาเขา
เออ
โอ้คนบักลายเขา คิดไงคิดที่เอาคิดยังไงก็ได้เนี่ยเนี่ยเลยคือ
เว้ย กินลายเถอะ มันเมื่อยา
เป็นไงเลยเว้ย
อืม
โอ้แสบพวกเขา
กินผลละหน่อยก็พอแล้วกินลาย มันสิอิ่ม เมื่อไรนี่ตกลงมาบ่ดิ
มันในบ่เมียขายที่ผมเรียนอีกเลย
มันทะเลาแต่ว่า
มันจะง่ายสักพูดเลยนะหมดเลย
เปิดอ้อนก็บ่ได้ทักหาเจ้าบ่ได้ชนวนวายนั้นน้ำกลุ่มก็ดิ
ได้ ชน
อืม แล้วเฮามาคำมันแนวนี้แหละ มันบ่ฮู้สิอยู่ไสสิอยู่ไส
ได้คือเถิงคุณบ่ นี่ว่าอยู่ตามนี่บ่
อยู่บ่ได้ก็อยู่นะ
ไปไปหาป้องเครื่องไปหา
ก็อยู่ตานี้เขาเลาะขึ้นก็ได้ เดี๋ยวแต่
ไปมันมีใหม่ไล่
ไปไปนี่แหละวันนี้นี่
อืม
พูดไปพูดก็ได้
อยู่ในใจเสมอเนาะ
มีหยังวะ
ยังบ้านจักได้
สิบพันได้หนา
เรื่องเหรอ
แสนเหรอ เนี่ยมึง เฮ้ย
ยังไม่
แบกหนา
เนี่ย <laughs> อยู่ในรถมาลุง
เดี๋ยวงามคนแต่มันบ่คนมันบ่คน
แฮะเริ่มยัง
หาเรื่องเลยนะ
เอาเกิบ
เอาหน้าไหม
รถไฟ
เอ้ยเกือบไปเลย โอ้แม่น
เกิบเพิ่นนั่นแหละ
ไปอ่ะ
เอ้าไอ้บ่เละ
แม่นบ่
เออ ไอ้บ่เละอ้าวบ่อ้าวสลอย <laughs> คลองกันแต่ว่า
เขามาเก็บแซงบ่นี่หมอ เขาไปเก็บแซงยังวะ นั่นเขาก็ห่วยเขาเขาแล้วมันเก็บเบิด
มุกกระไตโคมใส่ ทีมกับกล้องไผ่เดียว ดังไผ่เลยก็ดี
เนี่ยนะ
ไปไปตากแดด
มาเก็บความหอมแล้วมันก็ข้างไฟดีละ
เออ <laughs> กะไผ่
ที่บ่คืนบ่
โอ้คนละคือว่าตุกน้ำเด้อฮะ เล้าเนาะสุดท้ายเกือบกึก
กินเหล้าพุ่น
เว้ย
นี่
อืม
ไปว่าไปมาวัน
ฮะ
มาสมบัติ
ตั้งนี่บ่มีเลย ไปหน้าเลย บ่ได้มาดน
ย่างเด้อจ้ะตัวสิย่างจุกๆจุกๆเตะสะดุดเด้อจ้ะ
ไปสิหอด ไปสิหอดมองนั่งก็แห้ง
ก็ซ้ำมาปีนั้นแหละนี่ จะมาบ่
ที่ไหนเขาบ่ฮู้
จับเอาใหม่ไปนี่เด้อ
กินปีกินหาด
พอไปได้มา
ยังบ่ทันเอากับบ่เหลเนาะ บ่เละ
ฮะ
ปีนั้นสลอยบ่ทันเอากับเจ้าติเนาะ
ตอนไหน
ปีกินหานน่ะ
เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
เที่ยง
โอ้โหบ่ยังไง
มันเปิดเปิดบ่นี่แม่นไปเดียว
เออมาเดียวเปิดจะได้บ่
ว่าแล้วแต่บ่ลงนี่มัน
เปิดจะได้แอดไปเดียวนี่วะ
ไปมึงบ่บ่
เออ
ต่างตำนานไล่แต่มันนี่ เออ
มาจึงแอดแอดมักเดียว
บ่ตีกินเบิด
บ่ มาจึงหรือมาจับเว้ยจับติ จับอีสังหมัวแอดมักเดียวก็จับ
แต่บ่โหใช่นะแต่เห็นอยู่แล้วแต่กระเด็นน้ำหมด
นี่อันนี้ดินไฟที่เก็บไฟเขามา
เห็นหมุดยืนลงแต่ก็ยืนน้ำหมดแล้วเว้ย
เขาละไปเซ็งอ่านหนังสือคึบๆห้องเจ้าละ ไปเซ็งละลินไผ่เบิดคืนสอดแจ้งตื่นเช้ามากินกาแฟใส่ของห้องเซ็งนอนเฉย
นี่นะแต่บอกอ่านหนังสือต้องไปอ่านบอกผู้บ่าว แต่คนละ
หมู่ละอ่านหนังสือละย่านบ่ได้เฮาละลินไผ่กิน เหล้า มื้อสุดท้ายแฮ่งคักหม้อนี่ เต้นเดิบเดิบ <laughs> ดีใจเซ็งแล้ว
แต่เก็บของกินกาแฟอยู่ได้ แต่เก็บเซ็งบ่ได้ เออเนาะไฟเอาลงเว้ย ผมว่าฮัดแลถ่ายไปกิน
มาสิหิวเปลี่ยนเด้
กูนักแล้วเกียร์ที่ ในมันมาหลัดกูไปแก้กู แชทให้มันอยู่บ่
แชทแล้วมันบ่ตอบมันบ่อ้อน แต่ข้องนุ่งเสื้อตำรวจนำตำรวจนี่สองปีเลย บ่ได้โฟโต้
ยากเลยโบแมนโบแมนซ้ายกูสับ
อันนี้ปะ
ซ้ายสามศูนย์แปดกูบ่เที่ยง
อันนี้เลยเนาะ
บ่ครับจะอยู่นะ
มึงอยู่นี่บ่
มันจะมีพื้นใหญ่
กูไม่
มึงอยู่นี่บ่เว้ย
โอ้ทีรีไฟกูได้ตอน
ฮะ มึงสิเก่งไปใส่มันสิตกหน้าปะคานี่
นี่นะ
ช่วงเที่ยวห้า
แช่น้ำอันนี้เลยได้หนึ่งน้
น่าน้ำไล่คือเก่าได้ฮะน้ำยองที่
มันกินเด้
น้ำกินมันน่าตุ้มไง
เนาะทำเนาะ
จะมี
ทำหน่อยที่ทำใหญ่
หน่อยหน่อยไหม สี่เก้า
ที่ไหน
เอาแบนตบ
เออที่ไทยมันใครเนี่ยมันไทย ไอ้เว้ยกูเบิดว่าไหน ไทย มันนี่บ่าย มานะ
เมาเก้าดิ
อ๋อเบิดเบิดเบิด มานะ กินทำไมมันบ่เบิดมันยังมา ยังมาอีก มันถึงหนักอ่ะ ยังมา ยังมาอีกยังมาอีก
มามา
ไง
เอาเบิ้งตีกันเบิ้ง เอาเบิ้ง
โอ้ย
ตำรวจกับทหารตีกันเบิ้งเอามา เอามาโลด
เก็บเครื่องมันไหมล่ะ
เอามาโลดเออ เอามาโลดนะเมื่อกี้โพฮะ
มันนะมันสิบหอยบ่ติ
ผมว่าหนังกินเบียร์ใช่ป่ะโอ้ แต่ว่ามันโจ้เบิร์ดที่นากายไปไกลมัน
เฮ็ดมันเบิ่งฮะบ่ทหารเฮา
ใช่นะเว้ย
ยังไงจะมา
ไปจับหน้าทางกลางติ
ยังนะ
ให้ส่งไหมบ่ยังมา
โบ่
จะไฟมันนำกูเลยโจ
กูหูเลยแหละ
เอ้ากูไปหมดป้ากูตื้อไปน้ำยามันเดียแหละ
จ้ากูหาแวกออกกูกูบอกแวกมันเลิกก็กูไป
ให้ผู้สาวมึง
โอ้บ่แวกคนผู้สาวบอกเลิกบ่เว้ยหรือว่ามึงบอกเลิก บ่ บ่เสียว
เออ
บ่เสียว เสียว บ่เสียว
ติดต่อยากวะมันนี่เว้ย
แต่ก่อนครับ
กระโตกเออหมอ
มาคุยสัมผัสนี่
ฮะ
นี่นะ
เอาคุยสัมผัส
แตกอยู่นั่น
สัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์เสียตอน สเวะ